ผ้าปะลางิง เป็นผ้าที่มีความหลากสี มีหลายเทคนิคอยู่ในผ้าหนึ่งผืน ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการมัดย้อม เทคนิคการเขียนเทียน เทคนิคการเอาสีที่ย้อมออก เทคนิคการลงสี และเทคนิคการพิมพ์ เป็นต้น
อย่างแรกนะครับในการทำผ้าปะลางิง ในยุคของยุคโบราณ นะครับยุคโบราณก็คือยุคเริ่มต้นของผ้าที่เริ่มจะเข้ามาในเมืองไทย แล้วก็มีการทำผ้ามีการปลูกหมอนเลี้ยงไหมก็คือหนึ่งเรื่องของ เส้นไหมไหมก็คือไหมเลี้ยงเป็นตัวขึ้นมาแล้วก็มาตีเส้นใหญ่ ครับพอมาตีเส้นใหญ่แล้วก็จึงเอามาทอขึ้นเป็นผืนผ้า อย่างที่สองก็คือเส้นฝ้ายฝ้ายที่ปลูกเอง แต่ถามว่าทำไมฝ้ายปลูกเองในท้องถิ่นบ้านเราเนี่ยมันจึงไม่เจริญงอกงามเพราะเนื่องจากสภาพภูมิอากาศ ฝ้ายไม่ชอบฝนเยอะ นะครับเขาชอบประมาณ ถ้าพูดตรงๆก็คือ ฝน3แดด4เงี้ยเขาจะไม่ชอบฝนเยอะๆเหมือนกับบ้านเรานะครับถ้าในรอบ1ปีเนี่ยฝ้ายจะชอบฝนแค่ประมาณไม่ถึง3เดือน แต่บ้านเราเนี่ยเยอะฝนเยอะฝ้ายมันจึงไม่เจริญงอกงามนะครับ <coughs> อย่างที่3พอเราตีในเรื่องของเส้นใยฝ้ายเสร็จก็มาในเรื่องของสีย้อม สีโบราณของปะลางิงนี่คือสีธรรมชาติ นะครับ สีธรรมชาติในที่นี้ก็คือเกิดจากพืชพันธุ์ที่อยู่ในท้องถิ่นหรือ นำมา กับการเดินทาง นะครับนำมาจากการเดินทางก็เช่นพวกกลุ่มที่เป็นคลั่ง คลั่งก็คือจะให้เนื้อสีในเรื่องของสีแดงสีชมพูสีแดงอมชมพู คลั่งนะครับซึ่งในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมีน้อยมาก ฉะนั้นเนี่ยการใช้สีแดงเนี่ยเขาจะใช้ในสมัยก่อนเขาจะนำมาจากฝั่งข้างบนก็คือ ฝั่งทางภาคเหนือภาคอีสาน นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการล่องเรือลงมาหรือว่าการใช้ช้างในการ ขนลงมานะครับ แล้วพออย่างแล้วสีที่เกิดจากใบไม้ต่างๆในท้องถิ่นนะครับ ถ้าจะทำสีดำก็ต้องใช้มะเกลือมะเกลือก็มีน้อยมากในท้องถิ่นก็เลย กลุ่มสีที่เป็นกลุ่มนี้ก็คือต้องถูกนำจากที่ แต่ณปัจจุบันที่เราทำเนี่ยเราสามารถหาสีทดแทนในท้องถิ่นได้ที่ไม่ต้องนำลงมา ที่เราไม่ต้องสั่งซื้อแต่เราใช้สีในท้องถิ่นเป็นตัวเทียบค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับนั่นก็คือสีธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งสีเคมี สีเคมีก็คือกลุ่มย้อม กลุ่มที่ใช้ย้อมในการทำเส้นใย นะครับ พวกนี้จะเป็นสีที่สมัยก่อนเนี่ยจะนำเข้ามาจากเยอรมันเป็นหลัก มีเยอรมันมีอังกฤษมีฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็มีจีน รวมถึงทางฝั่งของอินโดนีเซียที่นำสีพวกนี้เข้ามานะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอผ้าในยุคหลังของปะลางิงก็จะถูกย้อมเป็นสีเคมี จะไม่เหมือนกับยุคแรกที่ย้อมโดยเป็นสีธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความต่างกันเป็นชั้นเลยนะครับ แล้วก็อย่าง ต่อมาก็คือเรื่องของแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ในการพิมพ์ผ้าปะลางิงเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นแม่พิมพ์ที่ใช้ไม้เนื้ออ่อนแกะ อย่างไม้เนื้ออ่อนที่เราใช้แกะกันก็ตอนนี้ปัจจุบันเราก็ยังใช้อยู่ ก็มีในเรื่องของไม้มะม่วงไม้ขนุน ส่วนไม้ที่เนื้อแข็งหน่อยในการทำแม่พิมพ์ก็คือไม้สักไม้แดงไม้เตงซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่น นะครับอันนี้ก็คือกระบวนการของแม่พิมพ์ นี่คือหลักๆเลยที่ใช้ทำในการทำผ้าปะลางิง ส่วนกระบวนการออกแบบลวดลายนั่นก็คืออยู่ในกระบวนการของ ช่างพิมพ์ช่างทอที่เขาต้องทำต่อนะครับ